สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า Bang กันค่ะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่ง Party Game นะคะ ที่เล่นได้หลายคนมากเลย ตัวนี้เล่นได้ 4-7 คนค่ะ จะเป็นแนวซ่อน role ธีมเป็นแนวแบบเป็นคาวบอย เราจะเป็น character ว่าเราจะเป็นแบบ sheriff เราจะเป็น outlaw เราเป็น renegade หรือเราเป็นผู้ช่วย sheriff ซึ่งแต่ละคนก็จะมี goal ไม่เหมือนกัน อย่าง sheriff เราจะพยายามฆ่าทุกคนให้หมดเลยอะไรเงี้ย outlaw จะมาแบบจะมายิง sheriff ให้ตายอะไรเงี้ย มันจะมีทีมแล้วเราก็จะไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นใครอะไรเงี้ย ต้องพยายามฆ่าเพื่อนที่อยู่ทีมตรงข้ามให้ได้ค่ะ เกมนี้แนะนำตั้งแต่ 8 ขวบขึ้นไปนะคะ ใช้เวลาเล่นประมาณ 40 นาที แล้วก็ถึงประมาณชั่วโมงหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าเล่นหลายคนหรือเปล่า กติกาไม่ยากค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นกัน สำหรับอุปกรณ์เกมนี้ค่ะ เราจะมีบอร์ดสำหรับแต่ละ player เล่นกี่คนก็เอาบอร์ดตามจำนวนผู้เล่นนะคะ อันนี้สมมติว่าหญิงเล่น demo เล่น 4 คนแล้วกันนะ บอร์ดสำหรับแต่ละคนเนี่ยอันไหนที่ไม่ใช้ก็ไม่ใช้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น bullet ค่ะ bullet ตัวนี้จะแทน life point หมายถึงว่าเราอ่ะมีเลือดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การ์ดจะมีอ่ะอย่างแรกเลยจะเป็น player aid สำหรับแต่ละคน ตรงนี้จะมีบอกคร่าวๆว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการ์ด action ซึ่งในเกมนี้ค่ะจะมีการ์ด action หลายอย่างมากเลย ซึ่งการ์ด action เนี่ยบางทีมันจะมีสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ช่วยบอกทำให้เราแบบเอ้ยอ่านการ์ดได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น ถ้ามีสัญลักษณ์กากบาท bullet อย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบอันนี้คือเอาไว้ทำให้เพื่อนเนี่ยเสียเลือด หรือเป็นรูปหมวกแล้วฟิวอย่างเงี้ยแปลว่าแบบ miss เอาไว้หลบอย่างเงี้ยหรือเป็นรูป bullet อย่างเงี้ยคือเอาไว้เติมเลือด ตัวนี้จะเป็น player aid บอกอ่ะตัวอันนี้สำหรับทุกๆคนอ่ะก็จะแจกสำหรับแต่ละ player คนละใบการ์ดจะมีทั้งหมด 3 ชุดค่ะ จะมีการ์ดชุดแรกก็คือจะเป็น character ว่าเราเป็นบท role ไหน ซึ่งในเนี้ยในเกมนี้มาเล่นได้ 7 คนนะคะ มันจะมีทีม sheriff มีผู้ช่วยมี 2 ใบ มี outlaw 3 ใบ แล้วก็มี renegade อย่างที่บอกว่าเกมเนี้ยเราสมมติถ้าสำหรับเล่น 4 คนนะคะสมมติหญิง demo เล่น 4 คนก่อน demo 4 คนเนี่ยจะไม่มีผู้ช่วยเดี๋ยวตัว deputy ตัวนี้ผู้ช่วยจะไม่มี เราจะเล่น 4 คน ซึ่งเวลาเล่นเราจะ shuffle การ์ด character หมดเลยแล้วก็วางไว้ที่ด้านซ้ายช่องซ้ายของบอร์ดแต่ละคน ยกเว้น sheriff ค่ะ sheriff จะเปิดสมมตินะ สมมติคนนี้เป็น sheriff sheriff จะเปิดค่ะว่าเป็นใครแต่คนที่เหลือค่ะจะซ่อนหมดหมดเลยจริงๆจะต้องปิดนะอ่ะทีนี้ goal ในการเล่นเกมคืออย่างนี้ค่ะ ถ้าอ่ะเอา goal ก่อน ถ้าเราเป็น outlaw ค่ะ outlaw สิ่งที่เราสนใจอย่างเดียวคือเราขอให้ฆ่า sheriff ให้ตายฆ่า sheriff ตายเราชนะเลยเพราะฉะนั้นสองคนนี้จะช่วยกันก็ได้ หรือจะแบบโอ๊ยแข่งก็ได้แต่ว่าเวลาถ้า sheriff ตายเมื่อไหร่ชนะทันที sheriff ค่ะ sheriff จะตายก็ต่อเมื่อฆ่าทั้ง 3 คนตายหมดนะเขาจะชนะเลย ส่วน renegade ค่ะ renegade ตัวนี้จะ tricky นิดนึง renegade เนี่ยคือเขาอยากจะเป็นนายอำเภอคนใหม่ของเมืองนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องพยายามเป็น last man standing ให้ได้แต่ว่า เขาจะไปฆ่า sheriff จะไปฆ่า sheriff ให้ตายก่อนไม่ได้ สมมติเขาไปเกิดฆ่า sheriff ให้ตายก่อนแล้วยัง outlaw ยังเหลืออยู่เงี้ยกลายเป็น outlaw ชนะเลยเพราะมันกลายเป็นเข้า win condition ของเขาเพราะฉะนั้น sheriff เนี่ย renegade เนี่ยก็ต้องไปช่วยฆ่าตัว outlaw ก่อนอันนี้ที่อธิบายเพิ่มก่อนในกรณีที่แบบเล่นหลายคนเนี้ยมันจะมีตัว wife มาช่วยด้วยตัวเนี่ยผู้ช่วยตัวเนี้ยค่ะ ผู้ช่วยตัวเนี้ยก็คือจะเป็นผู้ช่วยนายอำเภอใครก็ตามที่เป็นผู้ช่วยค่ะ ก็คือ goal บอกอยู่แล้วคือฆ่าโจรที่เหลือให้ตายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยค่ะช่วยอยู่ฝั่ง sheriff นั่นเองคือ goal เดียวกัน นี่คือจุดประสงค์ของผู้เล่นแต่ละคนหลังจากพอเราจั่วใช่ไหมใครเป็น sheriff ก็คว่ำไว้ คนอื่นก็จะคว่ำ roam เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้ว่าใครเป็น outlaw เกิดหญิงอย่างเงี้ยหญิงเป็น outlaw หญิงก็จะไม่รู้ใครเป็นพวกเดียวกับเราใครเป็น renegade เราก็จะไม่รู้ อันนี้คือการ์ด character ค่ะอย่างที่2นี่จะเป็นการ์ดความสามารถพิเศษ ซึ่งจะบอกว่าเฮ้ยเราอ่ะมีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้ค่ะมันจะ shuffle แล้วก็จั่วคนละหนึ่งใบ ซึ่งความสามารถตรงนี้ค่ะก็จะเปิดไว้เลย อันนี้เดี๋ยวความสามารถพิเศษของแต่ละ character เดี๋ยวหญิงอธิบายทีหลังว่าแต่ละ character มีความสามารถเจ๋งๆอะไรบ้างทีนี้ความสามารถค่ะมันจะมีเพิ่มอยู่อย่างนี้ก็คือความสามารถแต่ละตัวเนี่ยบางทีบางตัวมันจะเก่ง บอกกว่าบางตัวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้มันจะมี bullet บอกหมายถึงว่าเป็นเลือดเริ่มต้น อย่างตัวนี้ค่ะของหญิงเจสซี่โจนบอกมี4 bullet หมายความว่าเริ่มต้นหญิงจะมีเลือด4แล้วก็จะมีมากกว่านี้ไม่ได้ด้วยเหมือนกันค่ะตัวอื่นก็จะเติมเลือดอย่างตัวนี้ก็เลือด4เหมือนกันเติมไป นะแต่ sheriff ค่ะ sheriff จะพิเศษนิดนึงค่ะ sheriff ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เขาเก่งค่ะ ตัวนี้ Paul Regret ตัวนี้จริงๆ bullet เขาจะมีแค่ 3 เลือด แต่ถ้าสำหรับ sheriff ค่ะเนื่องจากเขาอยู่ในที่แจ้งโอ้โหใครๆก็รู้ว่าเราเป็น sheriff ตัว sheriff เนี่ยจะได้ bullet เพิ่มอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาจะได้เป็น4ตัวอื่นอ่ะอย่างตัวนี้ ได้3เหมือนกันโอเค ที่เหลือค่ะ bullet ที่เหลือเราจะไว้ตรงกลางเดี๋ยวไว้เติมเลือดกันได้ ที่เหลือค่ะจะเป็นการ์ด action หมดเลย ซึ่งเกมนี้จริงๆการ์ด action ค่อนข้างเยอะนะคะ จริงๆใน demo ของเทปนี้ จริงๆเขามีแนะนำว่าสำหรับเล่นเกม Introductory การ์ดใบไหนก็ตามที่มีสัญลักษณ์เป็นมีสมุดอย่างเช่นอ่ะอย่างนี้ชุดนี้อย่างแยกมาแล้ว อย่างเช่นอย่างเงี้ย ที่มันมีสัญลักษณ์สมุดพวกนี้การ์ด Indian Jail Duel Dynamite พวกนี้เขาให้ remove ออกไปก่อนสำหรับเกมแรกเพื่อที่จะแบบว่าเรายังไม่คุ้นเคยกันเพราะฉะนั้นอันเนี้ยการ์ดชุดนี้หญิงจะแยกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเอาไว้อธิบายทีหลังค่ะว่าการ์ดมันมีเจ๋งๆอะไรบ้าง ส่วนการ์ดที่เหลือค่ะ setup เริ่มต้นก็คือเราจะสลับการ์ดเราจะใส่การ์ดเริ่มต้นเนี่ยในมือให้ทุกคนเริ่มต้นตามจำนวนเลือดที่มี เพราะนั้นแน่นอนค่ะนี่ก็จะมี 4 4 4 ตัวนี้เลือด 3 ก็จะมีการ์ดแค่ 3 ใบ ล้วนเลือดตัวนี้มันจะเป็นบอก hand limit ด้วยนะ แปลว่าสมมติเราใกล้ตายค่ะ เราเลือด1เราก็จะถือการ์ดได้แค่ 1 ใบเท่านั้นเองตอนจบเกม อย่างนี้ หมดแล้วนี่ setup เริ่มต้นมีแค่นี้เอง การ์ดที่เหลือวางไว้ตรงกลาง ทีนี้ค่ะ วิธีการเริ่มเล่นเวลาเริ่มเล่น sheriff จะเริ่มก่อน ทีนี้บอกแล้วว่าจุดประสงค์ของเกมก็คือเราพยายามยิง character ของทีมฝั่งตรงข้ามให้ตาย ซึ่งการ์ดหลักๆมีอะไรบ้างเดี๋ยวหญิงขออธิบายการ์ดหลักๆก่อน การ์ดหลักๆในนี้ค่ะ จะมีการ์ด Bang การ์ด Miss พวกนี้คือการ์ด action ในหนึ่งตาค่ะต้องบอก turn summary ก่อน ในหนึ่งตาสมมติพอก่อนเริ่มเกมเป็นอย่างนี้ สมมติ sheriff จะเริ่มเล่นก่อนเสมอ เวลาเริ่มเล่นค่ะ การ์ดในมือ sheriff มี 4 ใบใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามเริ่มเล่นปุ๊บ เริ่มต้นจั่ว2ใบก่อนเนี่ยหลังจากจั่ว2ใบปุ๊บจะเล่นการ์ดกี่ใบก็ได้นะเล่นจนการ์ดหมดมือก็ได้หรือจะไม่เล่นเลยแล้วผ่านเลยก็ได้ หลังจากเล่นเสร็จก็ เราก็เช็คการ์ดในมือ ทีนี้อย่างที่บอกว่าในเกมนี้มันมี hand limit เท่ากับจำนวนเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดสมมติ sheriff จั่วเสร็จปุ๊บเมื่อกี้มี 4 ใช่ไหมเริ่มต้นจั่วอีก 2 เกิดสมมติ sheriff ยังไม่อยากเล่นเลยหรือการ์ดเล่นไม่ได้เลย เขาบอกเอ้ยขอผ่านเลย ถ้าผ่านเลยเนี่ยต้องเช็ค hand limit มีเลือด4ก็ถือได้ 4 เพราะฉะนั้น hand limit ก็คือต้อง discard 2สมมติขอ discard 2ใบนี้ก็ทิ้งแล้วก็ผ่าน อย่างเงี้ยผ่านแล้วก็วนตามเข็มนาฬิกาอย่างเงี้ยคนถัดไปก็เล่นก็จั่ว2ใบเล่นการ์ดกี่ใบก็ได้ อย่างเงี้ย turn สลับไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่ง win condition ใครชนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการ์ดคร่าวๆกันค่ะ เมื่อกี้หญิงบอกก็คือ การ์ดคร่าวๆที่โอ้เราต้องรู้จักก่อนเลยในเกมนี้ก็คืออย่างนี้มีการ์ด Bang การ์ด Miss อะไรอย่างเงี้ยนี่มีการ์ดเบียร์เอาการ์ด Bang ก่อนการ์ด Bang ค่ะสมมติเมื่อกี้ sheriff นะคะเขาบอกว่าเอ้ยเขาขอใช้ ทีนี้ทุกคนนะคะในเกมนี้มันมีติดอาวุธ แล้วแถมตำแหน่งการนั่งมีผลด้วยนะ สมมุติอย่างเงี้ยค่ะ sheriff อะค่ะทุกคนเริ่มต้นจะมีอาวุธเหมือนกันค่ะ คือโค้จุด45ซึ่งมันจะมีสัญลักษณ์บวก1หมายถึงว่าระยะยิงมีแค่1ในเกมนี้ระยะนั่งมีผลด้วยค่ะ อย่างสมมติตอนนี้เล่น 4 คนหมายความว่าคน 2 คนนี้ที่ติดกับ sheriff อะค่ะ ก็คือระยะ 1 อย่างเงี้ยหญิงห่างจาก sheriff ระยะ 2 เพราะนั้นเริ่มต้นค่ะ sheriff เขาจะยิงหญิงไม่ได้เพราะอาวุธเขาไม่ถึงอาวุธเขาแค่1เอง เพราะนั้นในเกมนี้เรานับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาถ้าเราเล่นหลายคนอ่ะสมมติเราเล่น 6 คน อย่างนี้แปลว่าอะไร 2 คนนี้จะห่างจาก sheriff ระยะ 1 2 คนนี้ห่าง2เงี้ยหญิงจะห่างจาก sheriff 3เลยเพราะฉะนั้นเล่นหลายคนระยะยิงก็จะมีผลมากขึ้น ซึ่งเราสามารถอัปเกรดปืนได้ทำให้แบบเฮ้ยระยะยิงเราเพิ่มขึ้นไปสามารถคนที่ยิงนั่งยิงคนที่อยู่กับไกลจากเราได้อ่ะ การ์ด Bang ค่ะการ์ด Bang เอาไปทำอะไรการ์ด Bang คือสมมติ sheriff ค่ะ สามารถยิงอยากจะยิงใครสมมติขอยิงคนนี้อ่ะเวลายิงก็คือทิ้งการ์ดลงเงินมือมา1ใบทิ้ง Bang อ่ะก็จะเช็คถ้าโดนยิงก็จะเสีย life point ทันทีหนึ่งแต่ถ้าในมือเขามี Miss ค่ะเขาสามารถทิ้ง Miss ได้อย่างเงี้ยคือเหมือนกันเป็น cancel action เลือดก็จะไม่เสีย อันนี้คือการใช้การ์ด Miss กับการ์ด Bang มีการ์ดอะไรกันอีกอ่ะสมมติโหสมมติแบบพอเล่นๆไปสมมติวนถึง sheriff ใหม่สมมติโอ้โห sheriff ใกล้ตายแล้วเลือดน้อยมาก ในเกมนี้นี่มีการกินเบียร์ค่ะ เป็นเกมนี้กินเบียร์เติมเลือดเพราะฉะนั้นสามารถกินเบียร์หนึ่งเติมใช้เบียร์หนึ่งอัน เติมเลือดก็ได้ จะเติมทีหนึ่งสองอันก็ได้นะคะ แต่ว่าเติมได้ไม่เกิน ตามเลือดเริ่มต้นที่เรามีเพราะฉะนั้นตัว sheriff เนี่ยจะเติมได้ถึง 4 เพราะฉะนั้นถึงจะมีเบียร์อีกแก้วหนึ่งก็เติมไม่ได้แล้วนะอันนี้คือการ์ด Bang การ์ด Miss ค่ะ มีอะไรอีกที่บอกว่าอย่างนี้ใบนี้ใบนี้ใส่รักมือ 2 อันอย่างนี้คือจั่วการ์ด2ใบเพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นการ์ดใบนี้เราก็จะจั่วการ์ด2ใบ หรืออย่างเช่นไมนีโอในนี้ชอบมาก Gatling ค่ะ Gatling สัญลักษณ์คือจะคล้ายๆ Bang นะคะ บอกว่า กากบาทแล้วก็มีหมายบวกหมายถึงอะไรหมายถึงยิงทุกคนแถม Gatling ตัวนี้ดีด้วยค่ะไม่สนใจระยะด้วยคือยิงรอบวงเลยถึงแม้จะเป็นพวกเดียวกันก็โดนหมดเพราะฉะนั้นใครมี miss ทิ้ง miss ใครไม่มี miss ก็เสียเลือดใหม่ อันเนี้ยมันจะมีพวกการ์ดขอบสีน้ำตาลพวกนี้คือการ์ด action ที่ใช้หนเดียวแล้วก็ทิ้งไปเลยอ่ะอันนี้ตัวอย่างคร่าวๆแล้วก็จะมีการ์ดสีฟ้าพวกนี้จะเป็นอาวุธต่างๆซึ่งมันมีกฎในการใช้อาวุธอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะมีอาวุธอย่างเงี้ยเมื่อกี้เราบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยเรามีโค้ด.45ใช่ไหมเราสามารถอัปเกรดอาวุธได้เพราะฉะนั้นในหนึ่งตาอย่างเงี้ยจะแบบเฮ้ยก่อนที่ sheriff จะเริ่มเล่น sheriff จะบอกว่าติดอาวุธก่อนขออัปเกรดอาวุธตอนนี้เป็น range 2เพราะฉะนั้นยิงหญิงได้แล้วเพราะฉะนั้นอาจจะใช้ Bang มายิงหญิงก็ได้เพราะตอนนี้อัปเกรดอาวุธอาวุธมีอัปเกรดถึงเบอร์5เลยนะคะอย่างเงี้ยอาวุธจะอยู่ตลอดแต่ว่าเรามีได้แค่อันเดียวเพราะฉะนั้นเติดตอนหลังนี่อยากจะเปลี่ยนเป็นวินเชสเตอร์ก็ได้แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นวินเชสเตอร์การ์ดอาวุธใบเก่าก็ต้องทิ้งนี่สามารถเล่นหลายคนนี่ติดวินเชสเตอร์นี่ถ้าจะก็บอกปืนจิ้มตาได้เลยโอ้โหระยะยาวมาก นอกจาก weapon แล้วเนี่ยซึ่งมีได้อย่างละหนึ่งใบมันก็จะมีอย่างเช่น barrel barrel เราสามารถพวก barrel เนี่ยเราจะวางข้างหน้า barrel คือเรามีถังค่ะอยู่ข้างหน้า ความสามารถก็คือมันคล้ายๆกับเรามี miss แต่ทุกครั้งที่โดนยิงค่ะเราจะจั่วลุ้นการ์ดทุกใบมันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นดอกอยู่บอกว่าเป็นหัวใจหลำตัดโพแดงโพดำบอกว่า คือถ้าเราจั่วลุ้นแล้วได้พวกได้หัวใจเหมือนกับเราได้ miss อะเหมือนเราใช้ miss อุ้ยเราจะหลบกระสุนได้ในรอบนั้น หรืออย่าง Mustang Mustang จะเป็นเพิ่มระยะค่ะเพิ่มระยะคืออย่างนี้สมมตินะตอนนี้สมมติหญิงขอเปลี่ยนหน่อย สมมติว่า sheriff มันมี2ตอนนี้ยิงหญิงถึงยิงถึงแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเป็นหญิงติด Mustang ค่ะ Mustang ความหมายคือเราขี่ม้าอยู่เราหนีเราจะเพิ่ม distance 1แปลว่าปกติที่คนนี้เห็นหญิงอะปกติเห็น1ใช่ป่ะคะก็คือยิงได้เลยเพราะเขามีโค้ด.45แต่ถ้าหญิงติด Mustang ค่ะระยะของหญิงจะเขาจะเห็นเราอะ2อย่างนี้ sheriff จะเห็นหญิง3เพราะนั้นถึงแม้เขาจะติดอาวุธ weapon เป็นบวก2ก็ยิงเราไม่ถึงอยู่ดีนะเพราะนั้น weapon พวกนี้ดีมากค่ะแต่เอ๊ะไม่ใช่ weapon ฉะนั้นการ์ดอย่าง Mustang อย่างเงี้ยดีมากเพราะฉะนั้นพวกนี้จะอยู่กับเราตลอดยกเว้นจะมีคนมา discard การ์ดของเราทิ้งไป การ์ดคร่าวๆก็เป็นอย่างนี้ฉะนั้น turn ในการเล่นเมื่อกี้บอกแล้วก็คือสลับกันเล่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบใคร win condition จบก่อนเนี้ยแต่ว่าทวนอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้บอกแล้วว่า weapon ติดได้แค่คนละหนึ่งอันถ้าติด weapon อันใหม่ weapon อันเดิมต้อง discard ทิ้งเลยมีอย่างนึงก็คือที่ต้องบอกค่ะคือการ Bang ในมือเราจะจั่ว blank ในมือจะถือกี่ใบก็ได้แต่ในหนึ่งตาเราถือ blank card ได้แค่เราเล่น blank card ได้แค่ใบเดียวนะคะเพราะนั้นเกิดสมมุติเราแบบโอ้โหในมือมาจั่วมาอย่างเงี้ยมี blank 3ใบก็ใช้ไม่ได้นะเพราะหนึ่งตาใช้ blank ได้แค่ครั้งเดียวเพราะนั้นแต่เราสามารถใช้ใบอื่นได้เราจะใช้ Gatling สาดเพื่อนรอบวงทีนึง3ครั้งเลยก็ได้ถ้ามี Gatling เยอะแต่ว่า blank เนี่ยใช้ได้แค่ครั้งเดียว อันนี้คือกติกาคร่าวๆค่ะแถมในเกมนี้มันมีเวลาเล่นอ่ะมันมี Penalty บางอย่างด้วยนะ ถ้าใครก็ตามฆ่า outlaw ตาย สมมติตัวนี้อ่ะสมมติตัวนี้ไป outlaw ใช่ไหม สมมติไว้เนี่ยค่ะฆ่า outlaw ตายปุ๊บปุ๊บตัวนี้ตายเม็ดสุดท้ายปุ๊บฆ่า outlaw ตายใครก็ตามฆ่า outlaw ตายค่ะ จะได้จั่ว3ใบ ถึงแม้สมมติหญิงซึ่งเป็น outlaw ซึ่งจริงๆมันทีมเดียวกัน ไปเผลอฆ่าเพื่อนตัวเองตายก็ได้จั่ว3ใบเหมือนกันนะอันนี้คือ penalty ค่ะ หรืออย่างหนึ่งถ้าเล่นหลายคนที่บอกว่ามี vice ถ้า sheriff ค่ะดันไปเพราะจริงๆ ตัวนี้ sheriff เนี่ยเป็นพวกเดียวกับ vice ใช่ไหม แต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่า vice เป็นใคร ถ้า sheriff ค่ะไปเผลอฆ่า vice ตายการ์ดในมือแล้วก็ weapon การ์ดสีฟ้าทั้งหมดที่วางอยู่ข้างหน้าจะ discard ทิ้งหมดเลยอันนี้คือเป็น penalty ที่มีในเกมที่บอกเมื่อกี้บอกว่าอันนี้การ์ดที่หญิง demo ให้ดูเนี่ยคร่าวๆเนี่ยมันเป็นเหมือนการ์ด intro เริ่มต้น มันจะมีการ์ดที่เมื่อกี้บอกว่าเฮ้ยที่เมื่อกี้เรา remove ไปเฮ้ยมันการ์ดมันมีการ์ดอะไรอีกหรอทำไมถึงแบบเมื่อกี้ไม่เรายังไม่เห็นอย่างเช่นอย่างนี้ค่ะ มันมีการ์ด duel มีการ์ด duel ด้วยซึ่งแบบเอ้ยเรารอเราชินการ์ดก่อนนะเราแบบเอ้ยเราลองเล่นพวกนี้เพิ่มจริงๆการ์ดไม่ได้ยากค่ะแต่การ์ด action มันเยอะบางทีแรกๆเราจะไม่คุ้นเคย มันจะมีการ์ด duel duel คืออะไรอย่างเช่นสมมติ duel หญิงบอกว่าหญิงขอ duel กับ sheriff ซึ่งจริงๆตอนแรกไม่มีอาวุธใช่ป่ะปกติยิง sheriff ไม่ถึงโหจดอาวุธไม่เจอเลย แต่ถ้าใช้ duel ค่ะไม่สนใจระยะยิง duel คือการสลับกันทิ้ง blank ไปเรื่อยๆ คือสมมติพอหญิงลง duel ปุ๊บ sheriff ต้องทิ้ง blank มา sheriff ก็ทิ้ง blank ก็ถึงตาหญิงหญิงมี blank ไหมหญิงก็ทิ้ง เหมือนเราสลับกันยิงปืนนะคะยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยใครหมดแม็กก่อนสมมติ ถึงแม้หญิงจะเป็นคน duel แต่สมมติ sheriff ลงมาอีกแล้วหญิงบอกเฮ้ยหญิงไม่มีดิม blank แล้วหญิงก็ต้องเสีย life point สลับกันดวลปืนเพราะฉะนั้นการดวลปืนโดยใช้ duel ใช้ miss การ์ดไม่ได้นะ ห้ามใช้ miss ห้ามหลบนะคะโอ้ไม่ได้ป๊อตป๊อตเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยการ duel เราก็จะดวลไปเรื่อยๆหรืออย่างเช่นการ์ดที่ฮามากๆอีกใบหนึ่งก็คืออย่างเช่นการ์ด dynamite dynamite โอ้โหก็ได้ไหมใครก็ตามที่ลงค่ะ สมมุติลงไว้ข้างหน้า การ์ดไดนาไมต์ก็คือพอลงปุ๊บอะค่ะ พอถึงตาเขาเขาก่อนที่เขาจะปกติถึงตาปุ๊บจะจั่วการ์ด2ใบแล้วก็เริ่มเล่น ก่อนถึงตาค่ะ จะจั่วการ์ด1ใบแล้วลุ้นในนี้สัญลักษณ์จะมีบอกว่าใบที่ลุ้นนะคะถ้าเป็นโพดำ2ถึง9ระเบิด ระเบิดจะเกิดอะไรขึ้นเสีย3 life point อะสมมตินะ ก่อนที่เล่น 2 ตาปุ๊บเปิดมาใช่โพดำไหมไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไดนาไมต์จะยังอยู่ค่ะ แต่ pass ไปให้คนข้างๆแล้วเขาก็เล่นปกติจั่ว2ใบเล่นการ์ดกี่ใบก็ได้ ไดนาไมต์จะอยู่ไปเรื่อยค่ะพอวนคนที่2พอก่อนคนนี้เล่นเขาก็จะจั่วอีกหนึ่งใบเพราะฉะนั้นการจะเกรียนมากไดนาไมต์นี่มันจะอยู่กับเราตลอดนอกจากไดนาไมต์ยังมีอีกใบหนึ่งที่เกรียนอีกใบก็คือ jail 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 นี่เราสามารถขังคุกได้ด้วยแต่ใบนี้ห้ามเล่นกับ sheriff นะคะ jail ได้ทุกคนยกเว้น sheriff เราสามารถสมมติโอ้โหเกลียดคะเนมากเลย นี่ใส่ jail เข้าไปเอาใส่สมมติใส่ jail คนนี้แล้วกัน Jail ค่ะเหมือนกันเลยตัวนี้จะมีใบจั่วลุ้น ถึงตาเขาก่อนที่เขาจะจั่ว2ใบแล้วเริ่มเล่นเขาต้องจั่วลุ้นก่อนว่าได้หัวใจหรือเปล่าถ้าได้หัวใจก็คือแหกคุกได้สมมติตัวปุ๊บ อ่ะเป็นโพดำไม่ใช่เงี้ยอดแหกคุกไม่ได้แปลว่าตาเนี้ยอดเล่นหนึ่งตาแล้ว jail ก็ discard ไปเลยเนี่ยก็ข้ามไปเลยคนถัดไปเล่นแต่ถ้าจั่วมาเป็นหัวใจแหกคุกได้ก็ได้เล่นตามปกติอันนี้เป็นตัวอย่างการ์ดคร่าวๆค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างสำหรับเกม Bang ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นเกมดังซึ่งบอกเลยว่ามี expansion ออกมาหลายตัวมาก ๆ ค่ะหนึ่งใน must have expansion ที่โอ้โหตัวนี้แนะนำมาก ๆ ก็คือตัว Dodge City ตัวนี้จะทำให้หลัก ๆ เลย 1 จะเพิ่ม player จะเพิ่ม Renegade เพิ่มอีกหนึ่งคนให้เกมนี้มันเล่นได้ 8 คนได้ด้วย ซึ่งตัวนี้ Renegade ทั้ง 2 คนจะไม่ได้เป็นพวกกันนะคะ คือต่างคนต่างเป็น คนที่จะมา take over sheriff ทั้งคู่เลย งั้นตัวนี้จะเพิ่ม1 character หลักๆ1 character คือเพิ่มการ์ด แล้วก็จะมีตัว action card นอกจากจะมีการ์ด action การ์ด Bang การ์ดอะไรแล้วเนี่ย ตัวนี้จะเพิ่มการ์ดอีกชุดหนึ่งซึ่งเป็นการ์ด action อย่างเช่นแบบมีมีดแทนที่เราแบบใช้ Bang ใช้ Gatling ไม่พอยังใช้มีดแทงเพื่อน ใช้แบบปืนยิงควายยิงอะไรอย่างเงี้ย จะมีการ์ด action เพิ่ม จะมี character เพิ่ม ซึ่งในนี้มีตั้งหลาย character นะ เพิ่มมาอีก15 character ค่ะ แล้วก็ยังมี event card เพิ่มด้วย ในอีเวนต์เนี่ยบางอันมันจะมีอย่างเช่นแบบเปิดอีเวนต์มา อย่างเช่นเจอว่าในรอบนี้ทั้งรอบทุกคนห้ามเติมเบียร์หมดเลย อันนี้จะเป็นการ์ดอีเวนต์ที่เพิ่มเข้ามา จะเป็นมาจาก Dodge City ค่ะ แล้วก็จะมีตัว expansion ตัวเล็กๆ ตัวนี้ก็คือ mini expansion ของ Wild West Show Wild West Show ตัวนี้ก็จะเพิ่ม character เหมือนกัน จะมี role แปลกๆเพิ่ม ซึ่ง role ของชุด Wild West Show ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ interaction มันจะทำให้เราแบบไปแกล้งคนอื่นหยิบการ์ดคนขโมยการ์ดคนอื่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีการ์ดอีเวนต์แถมขึ้นมาด้วยเหมือนกันเนี่ยสำหรับ mini expansion ตัวนี้ค่ะ Wild West Show ส่วนตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาล่าสุดก็คือ Gold Rush ตัวนี้จริงๆจะเปลี่ยน ค่อนข้างเปลี่ยน mechanic ไปเลย อันนี้ Gold Rush คือตัวนี้มันจะมี Gold Nugget เป็นเม็ดทองเล็กๆมาให้ด้วย ซึ่งแล้วก็มันจะมีตัว Equipment ซึ่งทุกๆ ครั้งค่ะที่เราเหมือนเราทำให้เพื่อนเสียเลือดได้เนี่ย เราจะได้ Gold Nugget 1อัน เราจะสามารถสะสม Gold Nugget ได้เอาไปซื้อ Equipment Equipment ตัวนี้ก็จะทำให้การ์ดแรงขึ้นทำให้เราฆ่าเพื่อนได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะมาพร้อมกับตัว variant ตัวShadow Singering ซึ่งตัวเนี้ยมันจะทำให้ จริงๆ มันทำให้ คู่กับตัว equipment กับ Gold Nugget ในระบบนี้ค่อนข้างสมดุลมากขึ้นทำให้บางคนบอกว่าหุ้ยเล่น Bang แล้วบางที ผู้เล่นเวลายิ่งเฉพาะเล่นหลาย ๆ คนเล่นคนเยอะๆเล่น 6 คน 7 คนเนี่ยคนที่โดน eliminate ไปก่อนเนี่ย จะรอนานมากบอกเฮ้ยเบื่อแต่จริงๆในการ์ดอีเวนต์เนี่ยมันจะมีการ์ดอีเวนต์บางใบนะซึ่งบอกว่าเฮ้ยคนที่ตายไปแล้วสามารถฟื้นชุบชีวิตได้ซึ่งเกรียนมาก แต่สำหรับภาพ Gold Rush ตัวนี้ค่ะตัว mechanic ตัวนี้ไอตัว mini variant ตัวนี้มันทำให้สมดุลมากขึ้นคือไอตัว Shadow เนี่ยจะทำให้ทุกครั้งสมมติถึงหญิงเป็น outlaw หญิงตายไปแล้วปกติออกไปจากเกม เราจะสามารถเป็น Shadow Outlaw คือถึงแม้พอวนถึงตาเราเราจะกลับมาเล่นใหม่ เราสามารถจั่วการ์ดสองใบได้แต่เราไม่มีเลือด ไม่มีเลือดไม่มีอะไรเลยทุกครั้งจั่ว2ใบเล่น เราสามารถยิงเพื่อนได้ทำร้าย sheriff ได้เล่นเสร็จแล้วก็ออกไปจากเกมเหมือนเดิมนี่เหมือนเป็นแบบเป็น outlaw แบบเป็นมาเป็นแบบเงาเงาเล่นเสร็จแล้วก็ออกเล่นเสร็จแล้วก็ออกเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ทุก player เนี่ยยังสามารถเล่นกับเกมได้จนจบนะแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะเป็นตัวพิเศษตัวนี้คือเป็นเวอร์ชัน Bang the Bullet ตัวนี้จะบวกตัว Bang ภาคหลักแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าจะไม่มีบอร์ด player ตัวนี้มาให้นะสำหรับภาคนี้ตัวนี้คือจะบวกตัวหลักบวก expansion Dodge City เข้าไปแล้วก็จะมีอีก expansion หนึ่งก็คือA Fistful of Card คือจะเป็นการ์ดอีเวนท์ที่เพิ่มขึ้นมาแถมตัวนี้บล็อกน่ารักมากค่ะ แล้วก็มีแถมตัวนี้มาด้วยสำหรับคนที่เป็น sheriff นี่เอาตา sheriff ไปติดเนี่ยสำหรับคนที่ชอบแบบ The Whole One Package ก็แนะนำค่ะสำหรับตัวนี้ Bang the Bullet ค่ะ สามารถมาลองเล่นกันได้ค่ะที่ Lanlalen นะคะ อย่าลืมติดตามเราได้ในแฟนเพจแล้วก็ใน YouTube Channel ค่ะ อย่าลืมเข้าไป subscribe กันสำหรับคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวเกมอะไรกัน อย่าลืมติดตามชมนะคะ